ละเรื่องกับทรงเก่า คนละเรื่องเลยรู้กี่ปีแล้วคะนี้
7 ปี
7 ปีโอเคแล้วมันมีปัญหายังไงบ้างคะ
รู้สึกว่ามันแข็งไปแล้วใช่ค่ะเวลาถ่ายรูปมันจะเป็นขีดตรงนี้ค่ะใช่
ถือไปใช่ไหม ยังทรงตอนนี้รู้สึกเป็น เปลี่ยนอยากเปลี่ยน
ใช่อยากให้มันละมุนกว่านี้ค่ะมันเป็นแท่งเกินไป
แปลงทรง ละมุนกว่านี้ คือเหมือนตัวไอแปะบนหน้าใช่ไหมโอเคแล้วหมอขอตรวจนิดนึงนะคะเจ็บ รอย โอเคอันนี้ก็คือเนี้ยตัวของจมูกค่ะมันสาเหตุมันเกิดจากหนึ่งซิลิโคนมันลอยทำให้ช่วงตรงเนี้ยเวลาเราถ่ายรูปแล้วมันเป็นขีดเพราะว่าจริงๆหมอเข้าใจว่าช่วงแรกนะจริงๆแล้วมันอาจจะขึ้นมาถึงตรงนี้แหละแต่ว่าพอมันลอยปุ๊บมันไหลลงมาแล้วมันดันปลายทำให้ลักษณะจมูกเราเป็นเหมือนตัวไอมันเป็นแท่งเกินไป ส่วนในเรื่องทรงมีแบบมาบ้างไหมคะข้าวหอมนี่ โอเคปีที่แล้วอ่ะก็คือเอาง่ายๆทรงประมาณเนี้ยส่วนใหญ่ผู้หญิงจะชอบเพราะว่าจะมีความหวานละมุนมากกว่า
네 타입 인정할게. This time I want you, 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 you. Like it's magnetic. You, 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 you. Super 이끌림. You, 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 you. Like it's magnetic.